สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องของคนรักมอเตอร์ไซค์ตัวจริง วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถสปอร์ตไบค์ระดับตำนานที่ยังคงอยู่ในใจของผู้ขับขี่ทั่วโลก และได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย นั่นก็คือ Kawasaki Ninja สองร้อยห้าสิบ รถสปอร์ต fairing ที่ถือเป็นก้าวแรกของใครหลายคนในการเข้าสู่โลกของบิ๊กไบค์วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกมุมมอง ตั้งแต่ดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยี ความรู้สึกในการขับขี่การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาไปจนถึงราคาจำหน่ายในประเทศไทย ใครที่กำลังเล็งๆรุ่นนี้ไว้หรือกำลังตัดสินใจซื้อบิ๊กไบค์คันแรก ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด Kawasaki Ninja สองร้อยห้าสิบ ถือเป็นชื่อที่คุ้นหูมากสำหรับคนที่อยู่ในวงการมอเตอร์ไซค์ด้วยคำว่านินจาที่เป็นสัญลักษณ์ของความสปอร์ต ความแรงและ ดี เอ็น เอ จากสนามแข่งรถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เข้าถึงง่าย แต่ยังคงให้feeling ของสปอร์ตไบค์อย่างแท้จริง ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่ได้แรงบันดาลใจจากพี่ใหญ่ในตระกูลนินจาไม่ว่าจะเป็นนินจา แซด เอ็กซ์ หก อาร์ หรือ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ทำให้นินจา สองร้อยห้าสิบ ดูดุดันโฉบเฉี่ยวและทันสมัยเกินพิกัด สองร้อยห้าสิบ ซีซี ถ้าเรามองที่ดีไซน์ด้านหน้าจะเห็นไฟหน้าคู่ทรงแหลมที่ให้ความรู้สึกดุดัน สไตล์นินจาแท้ๆแฟริงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นสายคมชัด ช่วยในเรื่องของอากาศพลศาสตร์และยังทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นด้านข้างตัวรถมีแฟริงขนาดใหญ่ที่ช่วยบังลมได้ดี เส้นสายตัวถังไหลลื่นตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านท้าย ส่วนท้ายรถออกแบบมาในสไตล์ racing ยกสูงเล็กน้อยไฟท้ายทรงเรียวดูทันสมัยให้ภาพลักษณ์เหมือนรถแข่งในสนามจริง ตำแหน่งท่านั่งของ Kawasaki Ninja สองร้อยห้าสิบ ถือว่าเป็นมิตรกับผู้ขับขี่มากเมื่อเทียบกับสปอร์ตไบค์รุ่นใหญ่ แฮนด์จับไม่ต่ำจนเกินไปทำให้ไม่ต้องก้มมาก เบาะนั่งไม่สูงมากนักคนไทยส่วนใหญ่สามารถวางเท้าได้ค่อนข้างมั่นคง ท่านั่งโดยรวมจะเป็นสปอร์ตผสมสตรีท สามารถขี่ในเมืองได้ไม่เมื่อยจนเกินไปและยังสนุกเมื่อออกทริปทางไกล มาถึงหัวใจหลักของรถคันนี้นั่นก็คือเครื่องยนต์ Kawasaki Ninja สองร้อยห้าสิบ มาพร้อมเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงขนาด สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำระบบหัวฉีดให้กำลังที่ต่อเนื่องและลื่นไหล จุดเด่นของเครื่องยนต์ สอง สูบคืออัตราเร่งที่ดีตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบกลาง และยังลากรอบได้สนุกในรอบสูงเสียงเครื่องยนต์มีเอกลักษณ์ฟังแล้วเร้าใจเกินตัวเมื่อบิดคันเร่งจะสัมผัสได้ถึงพลังที่ค่อยๆมาอย่างนุ่มนวลไม่กระชากเหมาะมากสำหรับผู้เริ่มต้นและผู้ที่อยากขี่สปอร์ตไบค์ในชีวิตประจำวัน ในด้านสมรรถนะนินจา สองร้อยห้าสิบ สามารถทำความเร็วปลายได้ในระดับที่เพียงพอสำหรับการใช้งานจริงบนถนนเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นการขี่ในเมืองการวิ่งถนนใหญ่หรือออกทริปต่างจังหวัดอัตราเร่งแซงถือว่าทำได้ดีขี่สนุกและมั่นใจระบบเกียร์เป็นแบบ หก สปีดเข้าเกียร์นุ่มใช้งานง่ายคลัตช์ไม่หนักมากทำให้การขี่ในสภาพการจราจรติดขัดไม่ลำบากจนเกินไป ช่วงล่างของ Kawasaki Ninja สองร้อยห้าสิบ ด้านหน้าเป็นโช้คเทเลสโคปิกด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวแบบ Uni-Trac ที่เป็นเอกลักษณ์ของคาวาซากิให้การซับแรงที่ดีขี่ผ่านถนนครุขระได้พอสมควรยังคงความมั่นคงเมื่อเข้าโค้งด้วยความเร็ว ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดิสเบรกเช่นกันให้แรงเบรกที่เพียงพอมั่นใจในการหยุดรถในทุกสถานการณ์ บางรุ่นมาพร้อมระบบ เอ บี เอส เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่โดยเฉพาะในถนนลื่นหรือการเบรกกระทันหัน อีกหนึ่งจุดที่หลายคนชื่นชอบใน Ninja สองร้อยห้าสิบ คือหน้าจอแสดงผลที่ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันระยะทางและไฟเตือนต่างๆอ่านง่ายชัดเจนใช้งานสะดวกแม้ขี่กลางแดดแรงๆก็ยังมองเห็นได้ดี ในด้านการใช้งานจริง Kawasaki Ninja สองร้อยห้าสิบ ถือว่าเป็นรถที่ขี่ง่ายยกว่าที่หลายคนคิด ตัวรถไม่ใหญ่จนเกินไปน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ควบคุมได้ง่าย การเลี้ยวการกลับรถในที่แคบยังพอทำได้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันถือว่าอยู่ในระดับดีสำหรับรถสปอร์ตสองสูบเหมาะกับการใช้งานทุกวันทั้งไปทำงานไปเรียนหรือออกทริปวันหยุด เรื่องการดูแลรักษา Ninja สองร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าไม่ยุ่งยากค่าอะไหล่และค่าบำรุงรักษาอยู่ในระดับที่จับต้องได้ เมื่อเทียบกับสปอร์ตไบค์ซีซีสูงกว่า ศูนย์บริการของคาวาซากิในประเทศไทยมีครอบคลุมหลายพื้นที่ ทำให้สะดวกในการเข้ารับบริการการดูแลตามระยะจะช่วยให้รถคันนี้อยู่กับเราไปได้ยาวๆ และยังคงสมรรถนะที่ดีเหมือนเดิม มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด นั่นก็คือราคาของ Kawasaki Ninja สองร้อยห้าสิบ ในประเทศไทยราคาจำหน่ายจะขึ้นอยู่กับปีรุ่นและสภาพของรถ หากเป็นรถมือหนึ่งในช่วงที่ยังมีการทำตลาด ราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ สองแสน บาทต้นๆถึงกลางๆ แต่ในปัจจุบัน Ninja สองร้อยห้าสิบ มือสองยังได้รับความนิยมสูงมาก ราคามือสองจะอยู่ในช่วงประมาณหลักแสนต้นๆไปจนถึงแสนกลางขึ้นอยู่กับสภาพและอุปกรณ์ตกแต่ง ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถสปอร์ตสองสูบที่ให้ feeling แบบบิ๊กไบค์แท้ๆ ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกัน Kawasaki Ninja สองร้อยห้าสิบ ถือว่ามีจุดเด่นในเรื่องของภาพลักษณ์ ความทนทานและการขับขี่ที่สนุกเครื่องยนต์สองสูบให้ feeling ที่แตกต่างจากเครื่องสูบเดียว เสียงเพราะกว่าการสั่นสะเทือนน้อยกว่าและยังให้ความมั่นใจในทุกการบิดคันเร่ง สำหรับใครที่กำลังมองหาบิ๊กไบค์คันแรก หรือกำลังอยากเปลี่ยนจากรถเล็กขึ้นมาขี่รถสปอร์ตคาวาซากิ Ninja สองร้อยห้าสิบ ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากให้ทั้งความเท่ความแรงในระดับที่กำลังดี และการใช้งานที่ไม่ยุ่งยากขี่ได้ทุกวันไม่จำเป็นต้องเป็นนักแข่งก็สามารถสนุกกับรถคันนี้ได้อย่างเต็มที่ สุดท้ายนี้หากใครชอบคอนเทนต์รีวิวมอเตอร์ไซค์แบบเจาะลึก ใช้งานจริงพูดกันตรงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Two Wheel Base ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับรถสองล้ออีกมากมายแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ